วันนี้อากาศดีมากเลยมาเจอ ดอกไม้ที่นี่เขาอยู่กับอากาศหนาวบนดอยค่ะ ดอกคอสมอสนะคะ ปกติเขาจะต่ำๆนะคะเพื่อนๆ แต่นี่สูงดูสิคะเขาสูง สูงแข่งกับ ต้นของส้มโอนะคะ ดูสิคะ ว้าว ผีเสื้อก็เยอะ โอ้ ผีเสื้อเยอะค่ะ ผีเสื้อเยอะมากเลย อุ้ยสวยมากๆ โอ้ไม่เคยเจอดอกฮอตมอสสูงขนาดนี้เลยนะคะ สีแดงทั้งนั้นเลย สีอื่นไม่มี คนถ่ายก็แหงนจนเมื่อยคอเลยค่ะ เพื่อนๆคะสูงมาก ดอกก็เยอะ ผีเสื้อก็เยอะค่ะ ดอกคอสมอสบนดอยนะคะ บนดอยสูง นี่ก็ต้นส้มโอนะคะ ส้มโอเขาดกมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เยอะมากเต็มต้นเลย ว้าว เขาขึ้นไปสูงมากเลยนะคะ